ขายหุ้น JKN Legacy ซึ่ง JKN Legacy เนี่ยเป็นบริษัทย่อยที่ดำเนินธุรกิจในองค์กรนางงามจักรวาล แล้วก็มีลิขสิทธิ์ต่างๆ ขายให้กับ
Legacy Holding Group ยู เอส เอ ค่ะ ขายไป ห้าร้อย หุ้นค่ะ มูลค่าต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นนะคะ ก็เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดใน JKN
เอ๊ะถือกัน ห้าสิบ ห้าสิบการบริหารและใครจะเบ็ดเสร็จเวลาที่เห็นไม่ตรงกัน
ได้ไง การตัดสินใจและนี่มาเท่ากันเป๊ะเลย
แล้วส่วนใหญ่ก็คือมันต้องวัดจากจำนวนผู้ถือหุ้นคนที่มีเสียงมากกว่า การตัดสินใจของคุณแอนในครั้งนี้เนี่ยขายเพียงแค่นิดเดียวที่มีอยู่ ต้องถามว่าได้เงินมา ห้าร้อย กว่าล้านเนี่ย
เอาไปทำอะไร
จริงๆแล้วรู้ว่าจะต้องครบกำหนดชำระหุ้นกู้ในต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะหนึ่งกันยาที่ผ่านมาก็ผิดนัดไปละ
เจ็ดชุด
รวมกันแล้วคือ สามพันสามร้อยหกสิบ ล้านบาท ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมามีกระแสข่าวถึงเรื่องที่คุณแอนจักรพงษ์จะขาย Miss Universe
ค่ะ
ให้กับ partner หรือว่าเป็นพันธมิตรทางธุรกิจ
ใช่
แล้วก็สุดท้ายคุณแอนออกมาปฏิเสธ แต่สุดท้ายแล้วจริงๆเนี่ยมาถึงเมื่อวานนี้ขายแล้วนะคะ
ใช
ที่เราบอกว่าจักรวาลไม่เต็มใบเนี่ยคือแบ่งกันคนละครึ่ง
่ ค่ะ
ห้าสิบ ห้าสิบ
ห้าสิบ ห้าสิบ
ไม่ใช่ ห้าสิบเอ็ด สี่สิบเก้า
ยัง
ห้าสิบ และ ห้าสิบ ก็คือคนละครึ่งนั่นเองนะคะ
เท่ากันเป๊ะเลย
สองคนนี้ค่ะคุณลาอูลโรชาเมื่อสักครู่นี้
อืม ค่ะ
เป็นมหาเศรษฐีเม็กซิโกอย่างที่เรารายงานกันไป เมื่อวานนี้ทาง
ใช่
JKN ทำหนังสือแจ้งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่องของการแจ้งการจำหน่ายไป ซึ่งทรัพย์สินของบริษัทย่อย
ค่ะ
ของบริษัทนั่นหมายความว่า
ใช่
JKN Global Media เนี่ยคือ JKN Global Media คือเป็นบริษัทใหญ่
ใหญ่ทั้งหมดอ่ะ
นะคะ แล้วก็ขายอะไรนะคะ JKN Global Content ขายหุ้นสามัญของ JKN Legacy
อืม
คือเขาเป็นกรุ๊ปใหญ่แล้วก็มีเล็กๆอยู่ข้างใน
ทำทีวีทำอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
เดี๋ยวมาดูในรายละเอียดนะคะขายหุ้น
ค่ะ
JKN Legacy ซึ่ง JKN Legacy เนี่ยเป็นบริษัทย่อยที่ดำเนินธุรกิจในองค์กรนางงามจักรวาล
ใช่
แล้วก็มีลิขสิทธิ์ต่างๆ
ค่ะ
ขายให้กับใครคะ
นี่ค่ะ Legacy Holding Group ยู เอส เอ ค่ะนี่เป็นบริษัทที่จริงๆเป็น partner อยู่แหละอยู่ในเม็กซิโกเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะคะขายไปห้าร้อยหุ้นค่ะมูลค่าต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นนะคะก็เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดใน JKN Legacy ราคาซื้อขายรวมเนี่ยอยู่ที่ สิบหก ล้านกว่าดอลลาร์หรือว่าถ้าตีเป็นมูลค่าเงินบาทเนี่ยนะคะ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาทกว่า
ก็มีการระบุไว้ในหนังสือที่แจ้งตลาดหลักทรัพย์ชัดเจนนะคะว่าการคิดเงินดอลลาร์มาเป็นเงินไทย
อ้างอิง
ใช้เรทอ้างอิงของธนาคารกรุงไทยวันที่เท่าไหร่อะไรก็ว่ากันไปนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนวันเดือนปีที่ทาง JKN ทำรายการกับทาง เอ่อ Legacy Holding เนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
เอ่อลงวันที่ สามสิบ เดี๋ยวนะในฐานะผู้ขายลงนามในสัญญาซื้อขายหุ้น
ค่ะ
เออวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมา
ใช่ตั้งแต่ปีที่แล้วซึ่งเขาคาดว่าการซื้อขายอะไรจะเสร็จเรียบร้อยนะคะปีหกเจ็ดอ่าอันนี้นะคะที่ได้มีการคาดการณ์กันนะคะแล้วก็
ยี่สิบ ยี่สิบนะอันนี้ตัวหนังสือนี้เขียนได้ลงนามทำสัญญาวันที่ ยี่สิบ
ค่ะ
ตุลาคมปี หกหก คาดว่า
อ่า
จะจำหน่ายไปซึ่งเงินลงทุนในบริษัทจะเสร็จสมบูรณ์ก็คือช่วงกันยายนปี หกเจ็ด นะคะ
ใช่ค่ะ
ในรายละเอียดยังมีอีกค่ะคุณผู้ชมวัตถุประสงค์ได้มีการแจ้งตลาดหลักทรัพย์ไว้ว่าอย่างไรมาดูกัน
ขายทำไมนะคะ ก็เพื่อจะเพิ่มศักยภาพแล้วก็เสริมเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับองค์กร Miss Universe ค่ะ แล้วก็ความพร้อมด้านเงินทุนจากแหล่งเงินทุนที่จะได้รับจาก แอล เอช จี เนื่องจากเป็นพันธมิตรกันในเชิงกลยุทธ์ระดับโลกเลย จะได้มาช่วยกันขับเคลื่อนธุรกิจต่อยอดแบรนด์ Miss Universe ไปสู่ผลิตภัณฑ์แล้วก็บริการระดับพรีเมียม
อืมอันนี้ก็คือเป็นเหตุผลที่ให้กับทางตลาดหลักทรัพย์แล้วก็แจ้งต่อผู้สื่อข่าวรวมถึงนักลงทุนด้วยนะคะประเภทในการทำธุรกิจต่างๆเนี่ย
ใช่ค่ะ
JKN Legacy ก็คือลงทุนในบริษัทหรือว่านิติบุคคล
อืม
สำนักงานใหญ่อยู่ที่เดลาแวร์ที่สหรัฐอเมริกานะคะรายชื่อกรรมการมีสองคนก็คือหนึ่งก็คือคุณแอนจักรพงษ์สองคือน้องสาวคุณพิมพ์อุมาเป็นน้องสาวของคุณแอนจักรพงษ์อีกทีหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ทีนี้ปรากฏว่าพอมีการขายหุ้นก่อนหน้านี้เนี่ยคือ JKN Global Content ก็ถือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม
ค่ะ
นะคะคือถือ หนึ่งพัน หุ้น
ใช
ปรากฏว่าขายไปห้าร้อยหุ้น
่ อ่ะครึ่ง
ขายให้กับใครขายให้กับ
แอล เอช จี
Legacy นะคะห้าร้อยหุ้นตอนนี้เนี่ยสัดส่วนก็เลยเป็นห้าร้อยหุ้นกับห้าร้อยหุ้น
ใช่
รวมกันเป็นทั้งหมด หนึ่งพัน หุ้น
ค่ะ
คำถามถัดมาเนี่ยคือดิฉันก็สงสัยคุณนิชนันว่าตกลงใครจะบริหารแล้วใครจะมีการบริหารแบบเบ็ดเสร็จเพราะมัน ห้าสิบ ห้าสิบ
ใช
ใช่ไหมแต่สุดท้ายเขาแบ่งกันลงตัวนะอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลทางการเงินของ
่
JKN Legacy เป็นบริษัทที่ดูแล
ค่ะ
Miss Universe กันถ้าพูดง่ายๆแบบนี้
และลิขสิทธิ์
ตัวสินทรัพย์เท่าไหร่หนี้สินเท่าไหร่
อืม
รวมส่วนของผู้ถือหุ้นก็สังเกตได้เลยค่ะว่าบริษัทนี้เนี่ยถ้าไม่ทำอะไรสักอย่าง
อืม
มันไปไม่ได้
มันน่าจะถอยหลังหรือเปล่า
ไปไม่ได้เลยเพราะว่าหนี้สินมากกว่าสินทรัพย์
ใช่ค่ะ
ตัวเลขของสินทรัพย์อยู่ที่เก้าสิบเจ็ดล้าน
อืม
ส่วนหนี้สินอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดล้านถ้าเทียบง่ายๆคุณผู้ชมก็คือ
เท่าตัว ร่วมเท่าตัว
เท่าตัว
เออ
เท่าตัวเพราะว่าอันนี้คือเก้าสิบอันนี้คือหนึ่งร้อยแปดสิบล้าน
ค่ะ ค่ะ
รวมส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยมันก็เลยติดลบอยู่ที่ประมาณเก้าสิบล้าน
ค่ะ
ส่วนรายได้จากการขายต่างๆเนี่ยนะคะอยู่ที่ประมาณสักสองร้อยเก้าสิบแปดล้านบาทตอนนี้เลยยังทำให้ถ้าหากสิ้นวันที่สามสิบกันยายนเนี่ยกำไรหรือว่าขาดทุนสุทธิตัวนี้เนี่ย JKN Legacy จะขาดทุนอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบกว่าล้านบาทด้วยกัน
ยังขาดทุนนะ แล้วก็ยังมีปัญหาอีกมากมายเลยนะคะ
อันนี้อันนี้พอขาดทุนอยู่หนึ่งร้อยสามสิบล้านขายได้ห้าร้อยแปดสิบล้านมันก็
อ่ะ
ถัวๆกันไปจบหักปุ๊บยังมีเหลืออยู่ส่วนหนึ่ง
อ่า ไปบริหารจัดการต่อ
อ่า
อาจจะต่อยอด แล้วก็ระดมเงินมาได้ เพราะว่ายังมีหนี้อีกก้อนใหญ่ อันนี้คือส่วนขาดทุน
ก็เนี่ยจะถามว่าจะไม่เอาเงินมาใช้หนี้หุ้นกู้เหรอ
แล้วมันจะพอเหรอคะ
เออนี่เป็นคำถามที่ดีเป็นคำถามที่ดีแต่ความรับผิดชอบละกันอย่างที่เราตั้งข้อสงสัยค่ะว่าเอ๊ะถือกันห้าสิบ
พอหรือเปล่า ค่ะ
ห้าสิบเอ๊ะการบริหารและใครจะเบ็ดเสร็จเวลา
บริหารยังไง
partner อ่ะคุณนิชนันมันมีอยู่แล้วที่เห็นไม่ตรงกัน
ค่ะ การตัดสินใจและนี่มาเท่ากันเป๊ะเลย
แล้วส่วนใหญ่ก็คือมันต้องวัดจากจำนวนผู้ถือหุ้นคนที่มีเสียงมากกว่าถูกไหมทีนี้พอถือห้าสิบ
ค่ะ
ห้าสิบก็ไม่ได้เป็นปัญหากับคุณแอนจักรพงษ์นะคะเพราะว่าคุณลาอูโลชาเนี่ยก็คือเป็นพันธมิตรของเธอ
อา
สุดท้ายแบ่งกันไปดูแบบภูมิภาคแล้วกัน
ก็ให้การตัดสินใจเป็นเช่นนั้น
ใช่ ก็ไม่เกี่ยวกันอ่ะดูอย่าง Legacy Holding เนี่ยนะคะเขามี
ค่ะ
Headquarter อยู่ที่เม็กซิโก
ใช่
เขาก็จะรับผิดชอบเลยพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยอเมริกาเหนือไปอเมริกาใต้ดูไป
อเมริกา
และนี่ถือว่าเป็นข้อดีของเขานะ
ค่ะ
เพราะว่า Miss Universe ที่จัดเนี่ยล่าสุดที่จัดที่ไหนนะฉันจำไม่ได้ละ
เออ ล่าสุดขออภัยจำไม่ได้แต่ว่า
เอซัลวาดอร์เหรอหรืออะไร
อ่ะประมาณนั้นไหมคะใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นแต่ครั้ง
ที่คุณแอนไปอ่ะที่คุณแอนไป เออหรืออะไรที่ฉันจำไม่ได้นะขออภัยแต่
ครั้งหน้าไปที่นี่
รอบปิดรอบนี้ปีนี้จะอยู่ที่เม็กซิโก
รอบครั้งที่เจ็ดสิบสามแหละ
ซึ่งมันก็จะเป็นแบบคือเขาจะได้โปรโมทเต็มที่
ใช่
ตัวเองเป็นเจ้าของครึ่งหนึ่งแล้วก็ไปจัดที่ประเทศเขานี่เป็นผลดีกับ แอล เอช มากเลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ส่วน JKN Legacy ที่ถืออยู่อีก ห้าสิบ
อืมสำนักงานใหญ่ประเทศไทยก็ดูแลพื้นที่ในเอเชียไปค่ะ แล้วก็ประเทศอื่นๆ โดยรอบก็บริหารต่อไป แบ่งภูมิภาคกัน แต่จริงๆอ่ะเม็กซิโกแถบลาตินเนี่ยเขาครองพื้นที่นางงามกันอยู่แล้วนะคุณราศินี
ดิฉันว่าไม่เนี่ยหลังๆเนี่ยอาจจะใช่แต่ก่อนหน้านี้เอเชียของเราก็ไม่น้อยหน้านะคือก็ไม่แพ้เหมือนกันนะ
<laughs> ใช่ไหมอ่า
เออแล้วแบบคนไปเชียร์ก็เยอะอะไรก็เยอะการทำเงินหรือว่าทำรายได้เนี่ยมันต้องดูว่าตรงไหนแต่ว่าพอไปจัดที่นั่นสำหรับปีนี้ที่เม็กซิโกเนี่ยดิฉันว่าน่าจะสร้างกำไรกำไรให้เขาพอคือถ้าบริหารเป็นนะ
ค่ะ ใช่ใช่ อืม ใช่น่า
เออก็น่าจะสร้างกำไรให้ได้บ้างอ่ะมารู้จักคุณราอูลโลชาคานตูกันหน่อยนะคะ
น่าจะได้ อะ นะ คะแน่นอนนะคะ Legacy Holding Group นะคะก็บริหารโดยท่านนี้เลยนะคะ คุณราอูโรชาคันตูเป็นประธานคณะกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ซึ่ง แอล เอช จี เนี่ยตั้งมาประสบการณ์เนี่ยสามสิบห้า ปีและหลักๆเลยคือ Holding Company ค่ะ เข้าไปถือหุ้นในบริษัทต่างๆ สี่สิบ กว่าแห่งเนี่ย แล้วคลุม
เชี่ยวชาญหลายอย่างนะ
หลายอย่างคลุมทุกอุตสาหกรรมการผลิตเลยค่ะ
เออเออเออ
ยานยนต์ก็มีการบินก็มีพลังงานก็มีการแพทย์เทคโนโลยี การตลาดอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจอาหารธุรกิจบันเทิงคือครบหมดมีให้เช่าเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวอะไรแบบเยอะมากนะคะ
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
และแต่เดิมก่อนจะเข้ามาถือ
อ่า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาเป็นผู้ถือแฟรนไชส์ Miss Universe ที่เม็กซิโกอยู่แล้วตอนนั้นก็ดูแลแล้วก็
อืมอืม
plan ก็คือการจัดงานครั้งที่ เจ็ดสิบสาม เนี่ยเขาก็ดูแลอยู่แล้วนะคะ
อืม
แต่เมื่อมาซื้อถือหุ้นครึ่งหนึ่งกับคุณแอนจักรพงษ์
อืมอืม คือคือก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าที่เห็นภาพเขากับคุณแอนจักรพงษ์อยู่ด้วยกันเนี่ยคือเขาทำเครื่องสำอางสกินแคร์ Miss Universe Skin Care ไง
ใช่ใช่ อ่าใช่ใช่ ค่ะ
เออก็เห็นมากขึ้นก็คือมันไปต่อยอดให้เขาได้เยอะนะ
สินค้าภายใต้แบรนด์นี้มีกระโปรงกระเป๋ามีหลายๆอย่างอยู่นะคะ
โอ้ระดับคุณลานอูนซื้อหุ้น สิบหก ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐขนหน้าแข้งยังไม่ร่วงหรอกนิดหน่อย
ใช่ไหม คือคุยกับเศรษฐีเนี่ยเล็กน้อยนะบางทีก็แค่ขยายสยายปีกสยายอาณาจักรเท่านั้นเองบางทีนะคะ
นิดหน่อย ถูก มาดู JKN กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะก็เนี่ยเขาเป็นบริษัทที่มีหุ้นต่างๆเนี่ย Drink Best Life Beverage อ่ะถัดไปคือที่จะให้ดูเนี่ยคือให้ดู
บริษัทลูก เยอะ
Legacy
อ่า
อ่านะคะมี JKN Universe แอล แอล ซี สหรัฐอเมริกา
ค่ะ
นะคะมีเยอะเลย
นี่ก็แฟรนไชส์
เนี่ย Product ต่างๆนะคะอันนี้พวกนี้ก็เป็นเรื่องของการถือหุ้นคือทั้งหมดเนี่ยที่ให้คุณผู้ชมได้ดูเนี่ยคือให้ดูว่าการตัดสินใจของคุณแอนในครั้งนี้เนี่ยขายเพียงแค่
ใช่เนี่ย Legacy
นิดเดียว
ค่ะ
ที่มีอยู่ที่เป็นทรัพย์สินแล้วขายออกไป
ใช่ ค่ะ
นะคะต้องถามว่าได้เงินมาห้าร้อยกว่าล้านเนี่ย
เอาไปทำอะไร ทำอะไรก็ได้ไงคะ คุณทัศนีเอาไปบริหารเมื่อสักครู่นี้บอกวัตถุประสงค์ไปแล้วไงคะ เพิ่มศักยภาพ
คนถือหุ้นกู้ก็รออยู่นะอ่ะอันนี้ไม่เป็นไรอันนี้ก็ข้ามไปเลยเรื่องของกิจกรรมการลงทุนเป็นสิ่งที่ทาง
อืม
JKN แต่ต้องตอบตลาดหลักทรัพย์นะ
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่าปี หกหก ที่ผ่านมาก็บอก JKN เนี่ยคือตลาดหลักทรัพย์บอกว่ามันมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งนะแต่ว่า JKN เนี่ยตัดสินใจเอาไปซื้อลิขสิทธิ์ต่างๆเนี่ยไตรมาสสองกับไตรมาสสามประมาณสัก สองพัน กว่าล้านทั้งๆที่จริงๆแล้วรู้ว่าจะต้องครบกำหนดชำระหุ้นกู้ในต้นปีที่ผ่านมา
อืม
นี่เป็นหุ้นกู้ของ JKN ที่ยังคงอยู่ในระบบนะคะคุณผู้ชมคะเนี่ยค่ะหนึ่งกันยาที่ผ่านมาก็ผิดนัดไปละส่วนหกเจ็ดเนี่ยจะมีโอ้โหหนึ่ง
ค่ะ เจ็ดชุด
สอง สาม สี่ สี่รุ่น
อืม
สิบห้ามีนาสิบมิถุนายนยี่สิบตุลาคมแล้วก็สิบเอ็ดพฤศจิกายน
อืม
รวมถึงปีหกแปดอีกสองรุ่นคือกุมภาพันธ์และพฤศจิกายน
ค่ะ
รวมกันแล้วคือ สามพันสามร้อยหกสิบ ล้านบาท
โอ้โห ก็มูลค่าตรงนี้เนี่ย ถ้าย้อนไปดูหนี้สินสินทรัพย์ที่มีหรืออะไรต่อมีอะไรเนี่ย ลองคำนวณเล่นๆดูก่อนก็ได้นะคะ แต่เดี๋ยวไอ้ไอ้ชุดแรกเนี่ย สาม สามเซตแรกต้องมาลุ้นกันนะ
เออเนี่ยค่ะ
อ่าสามประเด็น
ยอดเงินประเด็นที่เราอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะการขายทรัพย์สินเพื่อแปลงเป็นเงินสด
ค่ะ
ในการที่จะเอาเข้ามาถืออยู่ในมือเนี่ยของ
อืม
JKN เนี่ยจะเอาไปทำอะไรได้บ้างนะคะ
อืม
มาดูค่ะยอดหนี้เมื่อสักครู่บอกคุณผู้ชมไป สามพัน กว่าล้านบาทนะคะ
คาอยู่แล้ว
ขายไปในราคา ห้าร้อยแปดสิบ ล้าน
อืม
นะคะแต่ตอนที่ซื้อมาเนี่ยข่าวว่าคุณแอนให้สัมภาษณ์มันอยู่ที่ประมาณนี้ตัวเลขไม่ชัดเจน
ค่ะ
ตกอยู่ที่ประมาณมากสุดคือแปดร้อยล้าน
ไม่เกิน แปดร้อย ล้านประมาณเนี้ย เลนนี้
อ่ะอันนี้คือซื้อทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ที่ขายเนี่ยขายไปแค่ครึ่งเดียวเพราะฉะนั้นการขายในครั้งนี้เนี่ยยังไงมันก็ไม่พอ
ใช่ ค่ะ ใช่
เอามาบริหารเนี่ยกลับไปดูถ้าหากกลับไปดูเพจแรกมันเท่าไหร่หกร้อยล้านใช่ไหมหุ้นกู้ที่
ล็อตที่จะถึงล่าสุด
ล็อต ไม่ไม่ล็อตที่ล็อตที่จ่ายไปแล้วเนี่ยที่ไม่เหลือเนี่ยหกร้อยล้าน
อ่า ค่ะ
ล็อตที่จะถึงคือมีนาคมคือสามร้อยล้านทีนี้คุณไม่จ่ายก้อนแรกคุณจะไปจ่ายก้อนที่สองได้มันก็ไม่ได้ไง
อืม ใช
ก็ต้องไล่กันแบบนี้สุดท้ายคือจ่ายไม่ได้คุณผู้ชมอ่ะอันนี้คือประเด็นแรก
่ ค่ะ อืม
ห้าร้อยแปดสิบล้านยังไงก็จ่ายไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ทีนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่จะถึงนี้ศาลล้มละลายกลางมีการกำหนดนัด
ไต่สวน
ไต่สวนแล้วก็ฟังคำตัดสินเกี่ยวกับการที่จะให้ JKN เนี่ยยื่นแผนฟื้นฟูแล้วเป็นผู้จัดการแผนเป็นผู้บริหารแผน
อืม คือบริหารเองด้วย ทำแผนเองด้วย
เออ อ่ะจะรับไม่รับจะได้เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูหรือไม่ขึ้นอยู่กับวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเก้า มกราคมที่จะถึงนี้
อืม
ในกรณีที่ศาลไม่อนุมัตินะคะคุณผู้ชม
โอ้โห ทีเนี้ยอีลุงตุงนาง
โอ้ เรื่องใหญ่เลยเพราะว่าถ้าหากไม่อนุมัติปุ๊บคุณนิชนันเป็นเจ้าหนี้ มีสิทธิ์ในการที่จะเรียกชำระเงินได้ทันที
ขอเงินค่ะ อย่างน้อยๆหุ้นกู้ค่ะ
เออ
เจ้าหนี้แบงค์ค่ะ อะไรต่างๆ
แต่ว่ากระบวนการก็ไม่ง่ายคุณผู้ชมมันก็ต้องไปฟ้องศาลเรียกเรื่องของการขายทรัพย์สินแล้วเอาเงินที่ขายทรัพย์สินเหล่านั้นมาใช้กับเจ้าหนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นปัญหาของ
ค่ะ ใช่
JKN เช่นเดียวกัน
อืม
นะคะส่วนประเด็นสุดท้าย
ค่ะ นี่
ขายทรัพย์สิน
อ่ะ
เพื่อนำมาชำระหนี้หุ้นกู้
ค่ะ
ตัวอย่างทรัพย์สินที่หลายๆคนบอกว่า JKN มีแล้วดูจะมีมูลค่ามากที่สุด
ก็คือ Miss Universe นี่แหละ
ก็คือ Miss Universe
ค่ะ
ที่เหลือเนี่ยมันอาจจะมองไม่ได้เห็นภาพชัดเท่าไหร่นัก
คืออย่าง JKN ที วี เนี่ย ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่า Top News เนี่ยก็มาซื้อไปแล้วส่วนหนึ่ง
JKN ช่อง สิบแปด ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
New สิบแปด ใช่ไหมคะ
ใช่ตอนนี้เนี่ยที่ถือลิขสิทธิ์เต็มๆมือจะเป็นเรื่องภาพยนตร์อินเดีย
มันก็จับต้องไม่ได้แล้วก็ปัจจุบันคือกระแสภาพยนตร์อินเดีย
มันไม่ได้เหมือนเดิม
เออเหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้ดิฉันไม่ได้ติดตามนะแต่ว่ามันอาจจะมีกลุ่มคนบางส่วนเนาะ
อ่ะเอาเอางั้นออกตัวด้วยว่าไม่ได้ติดตามเหมือนกันเนาะนะคะ
เออนะคะแต่ว่าถ้าหากจะเป็นกรณีอย่างนี้ว่าขายทรัพย์สินที่ตัวเองมีเพื่อที่จะมาชำระหนี้หุ้นกู้ยกตัวอย่างนะคะจาก
พอไหม
All Inspire เนี่ยขายทรัพย์สินที่ตัวเองมี
อืม ค่ะขายเลย
เอาไปชำระหนี้หุ้นกู้แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยยังไงก็ไม่ cover หนี้ที่มีเพราะขายทรัพย์สินที่จะต้องทำรายได้ออกไป
ค่ะ
แล้วไม่สามารถไปหารายได้ใหม่ได้
หมดแล้วไงคะ
มันก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะคุณนิชนัน
ชะตากรรมเจ้าหนี้ก็แบกรับไปก่อน
ถูกแล้วก็ไม่มีรายได้ใหม่ๆเข้ามาสุดท้ายเนี่ยแหล่งรายได้ถูกขายออกไปหมดแล้ว
อืม
ถามว่าจะดำเนินการแบบนั้นไหมอย่างในกรณีของช่อง
เนี่ยก็มาดู
สิบแปด ที่คุณนิชนันพูดถึงเนี่ยคือ Top News ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อ่ะสุดท้ายตรงนี้ก็ยกให้เขาไปใช่ไหม
อ่ะก็มาหวังมันจะมาเอาตรงเนี้ย
อ่ะก็เอาเงินเข้ามาเออใช่สุดท้ายก็ไม่มีรายได้ใหม่เข้ามาแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยถ้าหากขาย
ได้หรือเปล่า ค่ะ
จะขายอีกห้าสิบไหม
โอ้โห
เอ็ม ยู เนี่ย
ค่ะ
จะขายอีกห้าสิบหรือเปล่า
ถ้าขาย
ถ้าขายก็อ่ะสมมุติว่าขายในราคาเท่าเดิมก็จะได้เงินมาอีกห้าร้อยแปดสิบล้าน
ก็ไม่พอหุ้นกู้ทุกชุดรวมกัน สามพันกว่า
ถูกต้องนะคะสุดท้ายเนี่ยอย่างที่บอกไปก็เหลือลิขสิทธิ์ของหนังอินเดียเท่านั้นเองซึ่งก็เป็นทรัพย์สินที่จับต้องไม่ได้แล้วก็มูลค่าไม่รู้ว่าจะเหลือเท่าไหร่ด้วยชะตา
ก็ไม่รู้จะด้อยสิทธิ์ลงไปเท่าไหร่
ชะตากรรมของ JKN ยังคงต้องติดตามกันต่อแล้วก็ใกล้ที่สุดนะคะอีกสองวันที่จะถึงนี้ ยี่สิบเก้า มกราคมกับการพิพากษาหรือว่าการไต่สวนของศาลล้มละลายกลาง